เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูดอกพาราซันโตสที่ สวนวิมานไพร ดอกพาราซันโตสจะออกในช่วงหน้าหนาวนะคะ จะประมาณช่วงเดือน มกราบางช่วงก็จะเป็นธันวาเนาะ ไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วแต่
ปลายธันวา
ฤดูกาลปลายธันวาเนาะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยถือเป็นปีที่เขาออกช้านะบางต้น มีประมาณสิบกว่าต้นนะคะนะคะ ก็ถือว่าเขาจะออกเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ จนณวันนี้เนี่ยนะคะ
เรามาชมดอกพาราซันโตสยามเช้ากันนะคะ ดอกพาราซันโตสก็จะเป็นดอกไม้สีแดงนะคะ มีลำต้นที่สูง ดอกจะเป็นช่อนะคะ เป็น ไม้ยืนต้นนะคะ ขนาดต้นก็จะใหญ่ นะคะ ตามอายุ ถ้าอายุประมาณ ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มให้ดอก ดอกจะออกเฉพาะช่วงฤดูหนาวนะคะ ตั้งแต่ช่วงธันวามกรากุมภานะคะ แล้วแต่ปีที่มี ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำของอากาศนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าออกช้านะคะ ปลายธันวา แล้วก็ จะไม่สม่ำเสมอในแต่ละต้นนะคะ พาราซันโตสที่วิมานไพรโฮมสเตย์นะคะ ก็จะอยู่ตามเส้นทางเข้ามาของวิมานไพรนะคะ แล้วก็ จะ มีความสวยงามมากในช่วง ธันวามกรากุมภานะคะ ก็จะเป็นช่วง นี่ก็เริ่มจะร่วงโรยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายกันที่วิมานไพรโฮมสเตย์กันนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะของ คนที่จะมาเที่ยวที่ปากช่องนะคะ ก็ในช่วงฤดูของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็คือช่วงเดือน กุมภานะคะ มีนาช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีมีดอกด้านหลังเนี่ยก็คือดอกพาราซันโตสสีแดงนะคะ ก็ มีความงดงามให้เราเห็นตลอดเส้นทางเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางวิบากในการที่จะต้องเอ่อพากันมาเดินออกกำลังกายหรือมาปั่นจักรยานได้หมดเลยสายสุขภาพนะคะ และชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ ชอบความเงียบชอบความสงบนะคะ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะของทุกท่านนะคะ ยังไงก็หาโอกาสที่จะมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ปั่นจักรยานกันนะคะ มอไซค์วิบากกันนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นถนนลูกรังนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร เยอะแยะมากมายนะคะ ด้วยความที่เรามีแนวคิดให้ทุกท่านนะคะที่มาเนี่ยได้มาสัมผัสกับธรรมชาติให้ใกล้ชิดที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะลดเรื่องของการปรุงแต่งนะคะในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในอนาคตนะคะเราก็จะเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะคะที่มีทั้งพืชผักผลไม้นะคะให้ทุกท่านได้ มานะคะเก็บเกี่ยวมาเรียนรู้นะคะแล้วก็ ทำอาหารด้วยสิ่งที่เรามีนะคะเรามีอะไรให้ท่านก็ทำทานกันไปค่ะ โอเคนะคะยินดีต้อนรับสู่สวนวิมานไพรโฮมสเตย์นะคะสวนเกษตร สวนอะโวคาโดปากช่องนะคะสวนโกโก้ปากช่อง สวนผักปากช่องนะคะอนาคตเราก็จะพบกันนะคะในลักษณะของฟาร์มสเตย์ค่ะ ที่พักเรายังให้บริการอยู่นะคะในส่วนของเรือนเอ่อรับลมแล้วก็เรือนชมนภาค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ